การสวมใส่เป็นยังไง F จะให้เท่าไหร่
ผมให้เก้าครับ
โอ้สวมใส่ดีกว่า
เพราะว่า
SoundPEAts เหรอ
ใช่ครับมันเบากว่าแล้วมันไม่อึดอัดก็คือมันใส่แล้วผมรู้สึกว่ามันอยู่อะเสียงเอาไปเก้าเหมือนกันครับเบสตอนแรกผมคิดว่า
อยู่
SoundPeats ดีแล้วนะแต่เบสตัวเนี้ยดีกว่า
ตอนนี้เราอยู่ในที่ที่ไม่ได้มีเสียงรบกวนเท่าไหร่นะครับ อยู่ด้านนอกนะ ตอนนี้เรากำลังใช้ไมค์ของ Edifier TWS วัน Pro นะครับ อยู่ในสภาวะที่ไม่ได้มีเสียงรบกวนมากนะ เรื่องของการเล่นเกมนะครับ เอาไปเล่นเกมเป็นไงบ้างวะพี่ มันไม่มี game mode นี่หว่า จะเล่นเกมได้เหรอ เล่นเกมได้ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวหูฟังนะครับจากแบรนด์ Edifier นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนขอเข้ามาเยอะมากนะครับ แล้วก็ขอให้เทียบกับ SoundPEats เกือบทุกคลิปเลยนะครับ ผมเชื่อนะว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็น ad โฆษณาของหูฟังยี่ห้อนี้ผ่านหน้าผ่านตากันบ้างนะครับ ราคาเต็มๆของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าเขาจะมี flash sale อยู่บ่อยๆนะครับใน Lazada อะไรเงี้ยผมเห็นบ่อยมากก็อยู่ประมาณพันกลางๆบ้าง แต่ว่าวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ นี้นะครับเขาจะมี flash sale ครั้งใหญ่นะครับ เป็น Lazada Global Brand Day นะครับ ก็จะลดสินค้าในนั้นเยอะพอสมควร ตัวเนี้ยจาก สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะเหลือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยหน้าร้านค้าของแบรนด์ Edifier เนี่ยนะครับก็จะลดเพิ่มอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีคูปองแล้วก็เฉพาะคนที่ซื้อรุ่นนี้ที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับ เป็น Edifier TWS วัน Pro เนี่ยนะครับก็จะมีของแถม Exclusive ให้ด้วยก็คือเขาจะให้หูฟังที่แบบมีสายไปให้อีกหนึ่งเส้นนะครับ ชื่อรุ่นว่า Edifier พี สองศูนย์ห้า นะครับ มูลค่า สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยนะครับเขาจะลดสินค้ารุ่นอื่นๆของเขาด้วยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนึงตอนท้าย เดี๋ยวนี้มาคุยกันก่อนแล้วกันเนาะว่าหูฟังรุ่นนี้เนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับ การเล่นเกมเป็นยังไง การฟังเพลงเป็นยังไง เรื่องของไมค์เป็นยังไง ระยะการรับส่งสัญญาณเป็นอย่างไร แล้วก็เทียบกับคู่แข่งในเรทราคาใกล้ๆกันแล้วเนี่ยเขามีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันเนาะ ขอบคุณทาง Edifier แล้วก็ Lazada ด้วยนะครับที่ส่งมาให้เราได้ลองเล่นนะครับอ่ะพูดถึงตัวแบรนด์อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ Edifier เนี่ยจริงๆเป็นผู้ผลิตเครื่องเสียงนะครับที่ก่อตั้งมาประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วโดยประมาณนะครับในปัจจุบันเนี่ยเขาก็เข้ามาเล่นในตลาดของหูฟังที่เป็นพวกหูฟังบลูทูธนู่นนี่นั่นนะครับจุดเด่นของแบรนด์นี้เนี่ยนะครับอยู่ที่เรื่องของดีไซน์นะครับแล้วก็เรื่องของฮาร์ดแวร์ที่เขาให้มาเนี่ยหลายๆช่องนะครับที่เป็นช่องรีวิวหูฟังเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นหูฟังที่ใน rate ราคา ห้าสิบ เหรียญนะครับมันเป็นหูฟังที่ดีมากๆเกือบจะที่สุดแล้วตัวหนึ่งอะไรเงี้ยชื่อรุ่นนะครับก็อย่างที่เล่าไปก็คือ Edifier TWS วัน Pro นะครับก็เป็นรุ่นที่คุ้มค่าที่สุดแล้วของเขาในปัจจุบันนี้แล้วก็กำลังมาแรงอยู่นะครับสเปคโดยคร่าวๆเนี่ยนะครับเป็นหูฟังบลูทูธ ห้าจุดสอง นะครับไม่ใช่ ห้าจุดศูนย์ ไม่ใช่ ห้าจุดหนึ่ง ตัว chipset ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับเป็น Qualcomm คิว ซี ซี ส สามศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ มีฟีเจอร์ที่แบบว่าเป็น Audio Codec นะครับ อย่างเช่นตัว Qualcomm aptX Adaptive นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มันจะช่วยคัดสรรเองว่าเวลาคุณดูหนังมันจะปรับความเร็วให้มัน sync กับมือถือคุณ หรือว่าเวลาคุณเล่นเกม มันก็จะเปิด game mode อัตโนมัติให้ หรือว่าเวลาคุณทำอะไรเงี้ย มันเหมือนกับ Adaptive Cruise Control ในรถอะครับ คือมันจะตัดสินใจของมันเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกดเปิดโหมดอะไรได้เลยนะครับ ตัวแบตเตอรี่ในตัว body เนี่ยแบตเตอรี่ หกสิบ มิลลิแอมนะครับ แล้วก็ในตัวเคสชาร์จอีก ห้าร้อย มิลลิแอมตัว body ของเขาเนี่ยสามารถที่จะฟังเพลงได้นะครับ ต่อเนื่องกันถึง สิบสอง ชั่วโมง รวมเคสชาร์จอีก สามสิบ ชั่วโมง รวมแล้วเป็น สี่สิบสอง ชั่วโมง เรื่องของ fast charge ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เรื่องของการกันน้ำกันเหงื่อก็มีมาให้นะครับ เป็น ไอ พี หกห้า นะครับ ไมค์ที่มีมาให้เป็นไมค์คู่นะครับ นี่คือสเปคโดยคร่าวๆ อ่ะ ทีนี้เรื่องของดีไซน์นะครับ ในตัวกล่องเนี่ยมันจะคล้ายๆนะครับ AirPods Pro นะ คล้ายๆกันแต่ว่าทรงของเขาเนี่ยจะบางกว่าแล้วก็เล็กกว่านะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นที่เสียบชาร์จนะครับ จะเป็นที่ชาร์จแบบ Type C แล้วก็ฝาด้านบนก็จะสกรีนคำว่า Edifier ไว้นะครับ ทรงของหูฟังเนี่ยนะครับจะเป็นทรงหูฟังที่เป็น bud นะครับ หรือว่าเป็นหูฟังที่เป็น in-ear แต่ว่าไม่มีก้านนั่นเองนะครับ การสวมใส่ก็สบาย แต่ว่าข้อเสียของหูฟังที่มันเป็นทรง bud อย่างนี้ที่แบบเราเผชิญกันมาอย่างยาวนานก็คือว่าตัวของเขาเนี่ยเวลาเราไปใช้ในเรื่องของการพูดคุยเนี่ยนะครับมันจะไม่ดีเท่ากับพวกที่มันเป็นก้าน แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใช้ในเรื่องของการออกกำลังกายแบบหนักๆ มันก็จะไม่ดีเท่ากับพวกที่มีก้านนะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังของเขาเนี่ยจุกยางที่มันแถมมาให้จากโรงงานนะครับมันจะค่อนข้างใหญ่ ใครที่ซื้อไปแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันใส่แล้วมันไม่สบายเนี่ยนะครับแนะนำให้เปลี่ยนจุกซิลิโคนเป็นไซส์ S นะครับผมเนี่ยทำอย่างนั้น พอใส่แล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับด้วยความที่ว่าผมเปลี่ยนเป็นจุกซิลิโคนไซส์ S แล้วเนาะเวลาใส่มันก็จะเข้าไปได้ลึกหน่อยนึงนะครับใส่ประมาณนี้เห็นไหม นี่คือเวลาเราใส่หูฟังที่มันเป็นทรงแบบ bud ครับ เวลาเรามองตรงๆอ่ะเราจะไม่รู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาใส่หูฟังอยู่หรือเปล่า อย่างอันเนี้ยคุณมองผมตรงๆอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันก็ไม่ได้ใส่หูฟังนี่หว่าเออแต่ถ้าเกิดว่าแบบมองข้างๆก็จะแบบเห็นมันนิดนึงอะไรเงี้ยมันดูดูเป็นมิตรกับผู้คนรอบข้าง นี่คือจุดเด่นของหูฟังที่เป็นทรง bud แบบนี้นะครับการสั่งงานนะครับก็จะมีการสั่งงานทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับอย่างแรกก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่ไปนะครับแล้วคุณกดแตะเบาๆหนึ่งทีนะครับจะซ้ายจะขวาก็ได้นะจะเป็นการ play pause นะครับหรือว่ารับสายนั่นเองนะครับถ้าอยากจะ skip เพลงไปข้างหน้า หรือจะถอยกลับมาฟังใหม่ หรือจะไปเพลงก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก็ใช้วิธีการแตะซ้ายแตะขวานะครับซึ่งฝั่งด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นการถอยกลับฝั่งด้านขวาก็จะเป็นเพลงถัดไปเนาะแตะสองครั้งนะครับเนี่ยไหมมันก็จะกลับมาเล่นใหม่แล้วก็แตะสองครั้งอีกทีนึงมันจะฟึดประมาณนี้ ถ้าเราอยากเป็นเพลงถัดไปครับก็แตะฝั่งขวาสองครั้งแปะแปะ ปุ๊บ แปะแปะปุ๊บประมาณนี้นะครับประมาณนี้เอ่อตัวนี้ไม่มีฟีเจอร์แตะสามครั้งนะครับแต่ว่าจะใช้วิธีการแตะค้างแทนนะครับอย่างที่สามของเขาคือแตะค้าง ซึ่งแตะค้างเนี่ยใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเพิ่มลดเสียง ผมชอบมากนะเว้ยหูฟังที่แบบมีฟีเจอร์เพิ่มลดเสียงโดยการแตะค้างหรือว่าแตะสามครั้งก็ตามแต่ครับบางทีเราอยากจะลดเสียงหรือว่าอยากจะเพิ่มเสียงอะเราต้องคอยมากดที่มือถือบางทีมือถือเราอยู่ข้างนอกบางทีมือถือเราอยู่ในกระเป๋าอะไรเงี้ยแตะค้างเขาจะลดเสียงให้ ถ้าเกิดว่าคุณแตะฝั่งซ้ายนะ เห็นไหมค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดถ้าเกิดว่าคุณแตะฝั่งขวาก็จะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับอะไรประมาณนี้นี่คือฟีเจอร์การสั่งงานแต่ว่าไม่มีระบบ Auto Play Pause นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับแล้วก็ไม่มีการเปิดโหมดใดๆด้วยนะครับเรื่องของการฟังเพลงนะครับแน่นอนว่า point หลักของการซื้อหูฟังมาสักตัวหนึ่งคือการฟังเพลงถูกไหม character เรื่องของการฟังเพลงเป็นยังไงบ้างนะครับฟังแนวไหนแล้วมันสนุกบ้างฟังแนวไหนแล้วรู้สึกว่าแย่บ้างนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันโอเคไหมเดี๋ยวลองดูที่ทีมงานเราวิจารณ์มาแล้วกันนะว่าเขาฟังแนวนั้นแล้วเขาชอบไหมผมฟังแนวนี้ผมชอบไหมเอาเริ่มจาก character ประจำตัวของเขาก่อนแล้วกันนะครับถ้านับใน rate ราคา หนึ่งพัน กลางๆหรือว่า สองพัน ต้นๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมันจะไม่สามารถใช้งาน overall ได้มันจะต้องเลือกว่าคุณจะเอาแนวไหนจะเอาแนวแบบ extreme sound หรือคุณจะเอาแนวแบบกลมกล่อมอะไรเงี้ยตัวนี้จะจัดอยู่ในประเภทแบบพวก extreme sound นะครับคือเสียงมันจะค่อนข้างจะพุ่งๆหน่อย stage ไม่ได้กว้างมากแล้วก็ไม่ได้แคบมากนะครับอยู่ในระดับกลางๆความนุ่มละมุนของเสียงนะครับตัวนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยนุ่มละมุนเท่าไหร่จะเน้นแบบแข็งๆนิดนึงนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันได้กลับมาคืออย่างที่เล่าไปคือเสียงมันจะชัดทุกโน้ตนะครับนี่คือ character ที่เป็นจุดเด่นเลยเวลาเราฟังปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเครื่องดนตรีมันชัดจังวะทำไมเสียงร้องคนมันชัดจังวะเสียงกลางเสียงแหลมเสียงเบสเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าผมให้ character เด่นของเขาเนาะผมรู้สึกว่าเสียงที่มันเด่นจริงๆคือเสียงแหลมแปลกมากนะครับเสียงแหลมเด่นเสียงกลางถดลงมานิดนึงแล้วก็เสียงเบสก็จะเถิบขึ้นมาถ้าให้คะแนนเนี่ยแหลมเต็มสิบเลยเสียงกลางประมาณสักเจ็ดแล้วก็เบสเนี่ยประมาณสักแปดถึงแปดจุดห้าดังนั้นแนวเพลงที่เหมาะกับมันมันฟังแนวไหนได้บ้างจริงๆแล้วก็ฟังได้ทุกแนวมันจะไปเด่นในเรื่องของเสียงร้องหรือว่าเพลงที่เน้นเรื่องของกีตาร์นะครับแล้วก็ต้องการเสียงเบสนุ่มๆละมุนละไมอะไรเงี้ยก็มีข้อเสียอยู่เช่นเดียวกันคือเวลาคุณเอาไปฟังเพลงที่เป็นแนวฮิปฮอปหรือว่าเพลงที่มัน mix trap มาไม่ค่อยดีแล้วเสียงมันโดดมากๆอย่างเช่นเสียงแหลมมันแสบหูมากนะครับนี่สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้จะต้องปรับปรุงนะครับถ้าให้คะแนนในเรื่องของการฟังเพลงนะครับใน rate ราคานี้ผมก็คงให้ให้เก้าเต็มสิบนะครับดีไหมดีมากนะครับแต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับ character ผมนะครับผมคิดว่าคนที่น่าจะชอบตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบงค์เดี๋ยวลองฟังความคิดเห็นของคนในออฟฟิศของเราดูแล้วกันว่าเขาชอบหรือไม่ชอบแล้วเดี๋ยวเราจะให้เขาเทียบกับ SoundPEATS ด้วยอ่ะไปลองฟังความคิดเห็นของคนอื่นดูกันครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยมีค่า
ไม่ได้ อ่า
อยากจะซ่ากับอาหาร
อ่า
ก็จัดไปได้ที่ร้านซีชนซีฟู้ด
เออ
เอ้ยพอแล้ว
โอ้ ย
ad มึงเยอะแล้ว
เออ
<laughs> มีทั้งหมดสามรุ่น
ครับ
SoundPEATS ที่เป็นคู่แข่งเขาตัวนี้แบงค์ใช้อยู่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นของ
ครับ ใช่
Samsung
ครับ
Edifier ให้ลองฟังทีละตัวแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวลองลองวิจารณ์ดูว่าแต่ละตัวเนี่ย
ได้
character เป็นยังไง
ครับ
อ่ะเสร็จแล้วครับ
โอ้ยยัง
โอเคครับ
อ่ะเริ่ม
อ่ะ
Chen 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 chăm
ไปแล้ว
chấp chấp từng từng cuộc.
พอแล้วมั้ง
ผ่าน เริ่มจาก F ก่อนแล้วกันสวมใส่ให้เท่าไหร่เต็มสิบ
เต็มสิบ
อืม
ผมให้สาม
ทำไมอ่ะ
เป็นเพราะว่าหูผมมันไม่เหมาะสำหรับ
เอา
in-ear หรือเปล่า คือมันมันแห้งอ่ะพี่แล้วแบบมันเข้าไปปุ๊บแล้วมันไม่ดูดมันชอบหลุดมันจะค่อยๆคลาย
มันหลุด
นึกออกนึกออก
ออกมาประมาณนั้นอ่ะ
อืม
ถามเรื่องคุณภาพเสียงล่ะคุณภาพเสียงเราจะให้เท่าไหร่
ผมให้สักเจ็ดแล้วกัน
สวมใส่เป็นไง
ให้หก
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ให้น้อยจัง
เพราะว่าผมบอกกับเกมจ๋าตลอดเลยว่า SoundPEAts ไอ gaming เนี่ยมันแน่นหูพอใส่นานๆแล้วมันเจ็บแล้วคุณภาพเสียงอะเบสเบิ่มๆอยู่แล้ว
เอ้ย
ถ้าถามว่าสิบคะแนนเนี่ยผมให้เท่าไหร่เท่าไหร่ดี
เอามึงถามมึงอะดิถามกูทำไมล่ะกูก็มีคำตอบของกู
ผมให้ SoundPEAts เนี่ยสิบเต็มสิบ
อ่ะ
นี่
โอ้ย
โอเค ของแบงค์อะของแบงค์ของแบงค์
ของผมสวมใส่ก่อนสวมใส่ให้สักห้าคะแนนคือมันหลุดหูง่ายมากแน่นขนาดไหนนะ
เออ เออ
ตั้งไว้สามนาทีหลุดออกจากหูแน่นอนคุณภาพเสียงให้สักเก้า
เสียง เก้า
ใช่ชอบเบสเบิ้มฟังสบาย
เสียงมันนุ่มละมุนละไมละแมว
ครับเฮ้ย
ละไม้เอ๊ะ
แม่กูมา
ตัวนี้ชื่อว่า Edifier F ก่อนแล้วกันอ่ะ F F ไปก่อนเลยอ่ะ
เหมือนเดิม
โอเคครับ
โอเค
ส่งอีโก้
อ่ะ
ช้ำแฉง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 ช้ำ
เล็บซ้ายไล่ขวาแต่เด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 ดีเดดี
ใส่ง่ายกว่าปะ
เออดีกว่า
เออแน่นกว่า
การสวมใส่เป็นยังไง F จะให้เท่าไหร่
ผมให้เก้าครับ
เฮ้ย
โอ้สวมใส่ดีกว่า
เพราะว่า
SoundPeats เหรอ
ใช่ครับมันเบากว่าแล้วมันไม่อึดอัดก็คือมันใส่แล้ว
อยู่
ผมรู้สึกว่ามันอยู่อะเสียงเอาไปเก้าเหมือนกันครับ
อืม
เบสตอนแรกผมคิดว่า SoundPeats ดีแล้วนะแต่เบสตัวเนี้ยดีกว่า
ฝั่งโกอะฝั่งโกคะแนนสวมใส่เท่าไหร่
มัน F เลยครับ
เอา
ฮะไม่มีความคิด
มึงไปลอกคะแนน
สวมใส่ผมให้เก้า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าที่เปลี่ยนไซส์ใช่ไหมจากจากเดิมอะให้เปลี่ยนเป็นไซส์เล็กลงอะมันใส่ดีมากแล้วมันเบา
อืม คุณภาพเสียงอ่ะ
สู้กับ SoundPEAts เนี่ยตอนแรกผมว่าเฮ้ย
อันนี้ได้สิบ
แค่ตัว ผมว่าเนี่ยสู้ SoundPeats ไม่ได้เลยเบสของ SoundPeats อะมันจะแบบตึบตึบตึบใช่
อ่า
แต่เบสของไอตัวเนี้ยมันจะแบบตึมแล้วก็มันก็เก็บเบสที่มันเป็นดึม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 ได้เยอะกว่า
เย้ โอ้โห
SoundPeats
ฟังแจงจับแต่เล่นเบสแท็ก
อ่ะสุดท้ายของแบงค์คะแนนสวมใส่ให้เท่าไหร่แบงค์
สวมใส่ผมให้ แปดจุดห้า เมื่อกี้ลองใส่สุดเนี่ยมันมันสบายก็จริง แต่ว่าพอลองขยับ
อืม
movement เยอะๆ มันเหมือนมันจะหลุดออกมาเหมือนเดิม
อืมอืมอืม
นะครับ ส่วนเรื่องเสียงอันนี้เนี่ยให้สัก เก้าจุดห้า เปิดเสียงเท่ากันเสียงดังกว่า
อืม
เบสขับได้นุ่มกว่า
อืม
แล้วก็ตัวเสียงแหลมหรือว่าเสียงย่านกลางต่างๆเนี่ยมัน perform มันโอเค
อืม
อืมไม่เหมือน SoundPEAts SoundPEats เนี่ยเบสมาแล้วอย่างอื่นมันคือ drop หาย
สุดท้ายก็เดี๋ยวให้ฟังซัมซุงแล้วกัน
ซัมซุง
โกฟังโกฟัง
ตรำตุ้มตำตึงตังตึงกู
เราออกไหมโกเราออกไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเคสุดยอดมาก
สุดยอดยอดนี่แหละพนักงานที่กูใฝ่หา
เอ้
เอ้ย
ยไม่
ใช่ไหม มีมาแล้วใช่ไหม
ป๋า
นี่ตั้งใจฟังเพลงไหมเนี่ย
ไม่แต่
ไม่ใช่พังพวกมึงเลยไอ้เหี้ยใครจะเล่นกูบ้างไปเทียบก่อนสวมใส่ให้เท่าไหร่ครับ
สวมใส่ให้หกครับ มันยังมีความรู้สึกว่ามันไม่กระชับคุณภาพเสียง อันนี้ให้ไปสักห้าแล้วกัน
อ่ะของโก
สงสัยผมให้ห้าครึ่ง
เฮ้ย
อืม
มันจะหลุดแล้วมันเข้าไม่สุดอ่ะ
อืม
เออ มันเข้าไม่สุดแล้วก็แยกทาง
เออ
เอาเดี๋ยวไอ้เหี้ยคนละเรื่อง
คะแนนหกครึ่ง
โอ้ครึ่งโอเคอ่ะของแบงค์สรุป
เออ
สวมใส่ให้สัก
สุดท้าย
แปดจุดห้า อันนี้หูผมนะพูดไปเลยเหมือนกันผมใส่เข้าไปคือมันก็แน่นตอนนี้แบบพวกมึงถามอะไรกูก็ไม่รู้กูสายหน้าอย่างเดียว
เออ
มันก็ไม่หลุดอะมันก็ยังรู้สึกกระชับอยู่ส่วนเรื่องเสียงผมให้สักแปดละกัน
เออ
ด้วยความที่
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เนื้อเสียงมันกลางหมดเลย
อืม
เบสก็ไม่แน่น เสียงสูงก็ไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนจุกให้เป็นแบบไซส์ M อันนี้คือไซส์ M จากโรงงานเดิมๆมามันจะเป็นไซส์นี้เลย
อืม
สำหรับเรารู้สึกว่าถ้าเทียบกับไซส์ S อันไหนดีกว่ากัน
S ดีกว่า
ดีกว่าเยอะไหม
เยอะเลย
โอ้โห
อ่ะให้ให้โกฟังดูให้โกฟังดู
อ๋อสุดยอด
ร้อยว่าไปดิผมชอบไซนี้ว่ะ ฟังไซเนี้ยกับเพลงเนี้ยโอ้โคตรมันอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองลองแบงค์ดูเพราะแบงค์มันหูมจะประหลาดอยู่แล้ว
ความรู้สึกเดียวกับ SoundPEAts เลย
เทียบกับ SoundPeats ที่เป็นไซส์ M กับ Edifier ที่เป็นไซส์ M อ่ะเราคิดว่าตัวไหนสวมใส่สบายกว่ากัน
ให้พอๆกันนะ
พอๆกัน แต่ว่าตัวนี้จะดูดหูกว่า แต่อีซาวพีทไม่ดูดหูเลย
อืม ไม่ดูเลยหลุดอย่างเดียว
ก็คือหลุดง่าย
คุณภาพซิลิโคนมั้งน่าจะต่างกัน
อ๋อตัวนี้มาจากยันฮี
อืม
ใช่ ตอนนี้มาจาก
ตอนนี้มาจากไทย
ฮะ
เอาไทยก็อยู่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ เป็นบ้าซะเลยกู
เอาออกเลย
กลับมาอ่ะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับความคิดเห็นของคนในออฟฟิศเรานะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับหูฟังรุ่นนี้เนาะถัดไปเป็นเรื่องของการเอาไปใช้ในการพูดคุยนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ถ้าเราเทียบกันแล้วเนี่ยในท้องตลาดหรือแม้กระทั่งแบรนด์เขาเองเนี่ยนะครับในราคาที่ถูกกว่าก็จะมีหลายๆตัวที่มีไมค์แบบหกตัวมาให้มีไมค์สี่ตัวมาให้อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ให้ไมค์มาแค่สองนะครับแล้วก็ด้วยข้อจำกัดที่เป็นหูฟังแบบทรงถั่วหรือว่าทรงบัตรเนี่ยนะครับผมได้ลองไปใช้ในเรื่องของการพูดคุยมาในหลายๆตัวนะครับเสียงไม่ค่อยดีครับนี่คือนี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่ผมไม่ชอบเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่ในที่ที่ไม่ได้มีเสียงรบกวนเท่าไหร่นะครับ อยู่ด้านนอกนะครับ อันนี้ใช้ไมค์ของ Redmi AirDot อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้เรากำลังใช้ไมค์ของ Edifier ที ดับเบิลยู เอส วัน Pro นะครับ อยู่ในสภาวะที่ไม่ได้มีเสียงรบกวนมากนัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอเคก็เรื่องไมค์น่าจะประมาณนี้นะครับลองดูแล้วกันนะว่าคุณรับได้ไหมกับเสียงประมาณนี้นะครับถัดไปเป็นเรื่องของการสวมใส่ในการออกกำลังกายนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่าหูฟังทรงบัตรแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับการออกกำลังกายนักถ้าเกิดว่าคุณต้องการซื้อหูฟังไปออกกำลังกายนะครับผมจะแนะนำเลยว่าไปใช้พวกแบบมีก้านดีกว่าอย่างเช่นตัวเนี้ยอ่านี่นี่รุ่นน้องเขาเลยนะครับตัว Edifier จี เอ็ม ไฟว์ อะไรเงี้ยตัวนี้จะมีก้านนะครับซึ่งหูฟังที่มันมีก้านเนี่ยเวลาเราไปใส่ออกกำลังกายเนี่ยอย่างแรกมันไม่อุดอู้จนเกินไปเวลาเหงื่อออกมันจะไม่คันนะครับอย่างที่สองคือมันไม่หลุดง่ายนะครับแต่ถามว่าตัวนี้ใส่ออกกำลังกายได้ไหมได้ครับเรื่องของระยะการส่งสัญญาณนี่เผื่อใครจะเอาไปใช้ในการออกกำลังกายที่มันจะต้องเตะตะกร้อหรือว่าตีแบดระยะการส่งสัญญาณของเขาเนี่ยไกลมากนะครับไกลแค่ไหนไกลประมาณ ห้ สิบถึงเจ็ดสิบ เมตร เผลอๆเนี่ยถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มันโล่งเนี่ยผมว่าจะไปได้ถึงร้อยนะ แต่ว่าผมไปทดสอบมาเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรนะครับ เข้าใจว่า หนึ่ง บลูทูธ เวอร์ชัน ห้าจุดสอง สอง ก็คือตัวชิป Qualcomm ที่เขาใส่มาให้นะครับ คิว ซี ซี สามศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ มันมักจะอยู่ในหูฟังราคาแพง ก็อาจจะมีส่วนช่วยให้มันส่งหรือว่ารับสัญญาณได้ไกลขนาดนั้นก็ได้ สุดท้ายเรื่องของการเล่นเกมนะครับ เอาไปเล่นเกมเป็นไงบ้างวะพี่ มันไม่มี game mode นี่หว่าจะเล่นเกมได้เหรอ เล่นเกมได้ครับ ผมลองไปเล่นเกมกับ iPhone มา ซึ่ง iPhone เนี่ยมันไม่ได้รองรับตัว Qualcomm aptX Adaptive อะไรขนาดนั้นนะครับ มันมันใช้ของมันเองอะแต่ว่าหูฟังตัวนี้เอาไปใช้ในการเล่นเกมได้ แล้วไม่ delay แยกซ้ายขวาได้ ไม่ต้องเปิดโหมดด้วยครับ คือไม่ว่าคุณจะดู YouTube ดู Netflix ฟังเพลง หรือว่าเล่นเกมทั้ง iPhone ทั้ง Android ครับ มันจะจัดสรรของตัวมันเองเลยเว้ย แต่พอมาเป็นเกมเนี่ย หูฟังบางรุ่นมันก็ delay หูฟังบางรุ่นก็ต้องเปิด game mode ตัวนี้ไม่ต้องครับ เข้าเกมปุ๊บมันก็ปรับของตัวมันเองอะผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะทำไมมันถึงทำได้ แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วเดี๋ยวคุณลองดูตัวอย่างเสียงในการเล่นเกมกับ iPhone กับ Android แล้วกันครับว่า delay หรือเปล่า นี่คือทั้งหมดของการเอาเจ้า Edifier TWS วัน Pro ไปใช้งานมาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็บอกชัดเจนตรงไปตรงมากัน มีไมค์ให้ดู มีการเล่นเกมให้ดู มีการพาไปเดินจับระยะสัญญาณให้คุณดูว่ามันไปได้ไกลจริงๆนะอะไรเงี้ยคุณก็ลองดูแล้วก็ตัดสินใจเองแล้วกัน ถ้าชอบก็ซื้อได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Lazada Global Brand Day นะครับวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ กันยายนนี้นะครับ คือราคาในวันที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปเนี่ยมันอาจจะยังไม่ลดนะครับ ถ้าคุณรอได้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ซึ่งผมจะแนะนำให้คุณรอนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้กลับไปคือราคาที่ถูกมาก ตัว TWS วัน Pro ที่ผมกำลังรีวิวอยู่เนี่ยครับ จะลดราคาจาก สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และเขาจะแถมหูฟัง Edifier พี สองศูนย์ห้า มูลค่า สามร้อยยี่สิบเก้า บาท ให้อีกเฉพาะคนที่ซื้อ สิบสอง ชั่วโมงแรก นับตั้งแต่แคมเปญเริ่มก็คือเที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน ถ้าคุณสนใจสินค้าชิ้นอื่นในร้านนะครับ ทั้งร้านเนี่ยจะลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการซื้อเมื่อครบ หนึ่งพัน บาท จะได้รับคูปองส่วนลด หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพัน บาท และจะมี flash voucher ให้ สี่ร้อย ถึง สองร้อย บาทนะครับ เฉพาะ สองร้อย ใบในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองเท่านั้นนะครับ สอง ชั่วโมงแรกเนาะ สุดท้ายในวันนั้นเนี่ยก็จะมีตัวอื่นที่ลดราคาด้วย อย่างเช่นตัวเล็กตัวนี้นะครับ อันนี้เขาฝากมานะครับ Edifier เอ็กซ์ ทรี นะครับ หรือว่า เอ็กซ์ สาม นะครับ ก็จะเป็นน้องเล็กราคาปกติเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อีกตัวหนึ่งนะครับที่เขาฝากมาก็คือเป็นรุ่นที่ดูอวกาศมากนะครับ เจอครั้งแรกนี่ตกใจเลยนะครับ Edifier จี เอ็ม ไฟว์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับการเอาไปใส่ออกกำลังกาย แล้วก็เล่นเกมมากๆนะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ สองพัน แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครที่กำลังจะซื้อหูฟังยี่ห้อนี้อยู่นะครับ ในมุมมองของเราแล้วเนี่ยเรามีความคิดเห็นยังไงกับมันบ้าง มันดีจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็เอาคลิปนี้ไปช่วยในการตัดสินใจนะครับ จะซื้อไม่ซื้ออันนี้แล้วแต่พี่เงินพี่พี่ตัดสินใจเองเลย ชอบพี่ก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็เดี๋ยวลองดูรายละเอียดข้างล่างนะครับ โปรโมชั่นมันเยอะครับ ของแถมมันเยอะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวตัวหูฟัง Edifier TWS วัน Pro นะครับ เจอใหม่คลิปหน้า ขอลาไปก่อนแล้วกันไปแล้วครับ สวัสดีครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามด้วยจะครบ ห้าแสนละ ขอบคุณครับ